เฮาก็มาเดียวนี่ เอาเอาข้าวจีนี่
มา
ข้าวจีปาเต้ได้ข้าวจีนมน่ะมันบ่มีนมมื้ออื่นจังสิเอามาให้
จีปาเต้
อ่ะ
แซ่บเขาจีปาเต้
คนละอัน
ไม่ใช่ว่าเขาจีนมนะอย่าว่า
ห่วย ลืมเอามานมกะ
มากับไผ่เดียว
นมไผนมมัน
มากับไผ่
มาผู้เดียว เอาให้จันแชงกับก้อนหนึ่งเอาให้อันซื้อมาหกก้อนหนึ่งนะบ่ได้ซื้อหลาย
โอ้ มากับมาวันนี้
อืมมาเดียวแหละ ให้จันแชงก้อนหนึ่ง
มา ตัวกินข้าวกับแม่ยาย
คือมืดแท้วะ มืดแท้
ไม่เคยได้ ของอัน
ขึ้นเฮือนยายก่อน
ตักผักผักกาด
เป็นหยังคืออัด ป้าอีหยังขวดอันน่ะ
มาเฮ้ยก่อน มามา มันควงอ่ะมานอนที่พื้นที่ไผ่ แล้วก็กินข้าวยาบางไร แมว
มีหยังคือมีข้าวยายอยู่อันนี้
เขาเอาให้แมว
ป้า
เอาให้ผัดบกินนั่น
โอ้ล้างถ้วยเองอีก
มาล้างไผ่สิล้างให้
ติ
ล้างถ้วยเองหากระตกเองนั่นสิ
ป้าล้างถ้วยเองก็เป็น
ไผ่สิล้างให้ ยามนั้นสิบ่ล้าง ล้างเขา
มาผัดไปพอจัดแจงนะเฮือน
เมื่อยบ่บ่
ไปให้อีพออันตัดผมให้
ฮะ จะทวงรอมา
บ่แล้วจัดแจงแล้วให้พอตัดผมให้
เอ้า แล้วก็ยังมีแห้งตัดผมด้วยค่ะ
เออเราหักกับพื้นแต่อันบ่สบาย เราหักกับมาหันแห้งบางหนึ่งแล้ว
เอายังให้เรากิน
ยาอยู่อัน แกงกอก
ยาจะเก่งกอก
อืม
ยายังคนหายนะ
ให้สิฮู้เขาบ่แม่นด็อกเตอร์เนาะอืม
จักชุดเขาหายนะ ซื้อกินเธอหนึ่งจากเม็ด แล้วก็จะไปจากเถื่อแกงกอกก็ได้มีเงิน
จาก เป็นชุด
หมดแล้วเงินเอามากกันนะ เขาจะโลมันชามเลย
เขามื้อใดอีก
ยังเมื่อยเขาเป็นอยู่ในท้องนี่นะกูก็ได้ ท้องกูนะ เป็นในท้องกูโชว์
โอ้ยเสือแขนทองก็บ่เห็น
โชว์โชว์โชว์
ป้ามันยังอันนี้นะ ให้บ่าวให้เว้นเด้อเบิ่งไผเบิ่งดู
โชว์ในท้องเลย
เป็นตะเฮิงแล้วเนี่ยนี่นะตะกี้คือบ่ได้เป็น
นี่วางโซ่นี่แหละ
ว้าวเบิ่งโอ้ย
บ่จากเบิ่งให้ยัง เปิดบางที่มันแตกก็นี่บ่
<laughs> ว่าบ่ม่วนนั่นเลย
ไล่มันก็นะ หอนตัวตรวจนะ
อืม
ขายกับอะไรนะคู่มือเลยนะ
ขึ้นแต่เฮิงแล้ว ท้องเนาะ
สองสามเดือนแล้ว
เออเขาชอบมันเป็นแต่เฮิงเสียเนาะ
สองสามเดือนแล้ว
บ่ข่อยก็บ่ได้เบิ่งท้องตอนน่ะ
เมื่อย อ๋อ มันเป็นในท้องเลยจะว่า จะว่าเมื่อยกินยังกะเมื่อยกินยังกะเมื่อย เป็นในท้องเลย หอนออกเลย
<coughs> เป็นหวัด
ท้องเลย
ไอ
มันหัวใจเต้นกูนะมันหัวใจเต้น วับวับวับละเมื่อย เมื่อยเลย
เมื่อยแห้งบ่
ล้างถ้วยแล้วเมื่อย
ติ
เอาแห้งแล้ว ท่านได้นอนได้หมดนี่ มันให้นอน
ปาดตะยังสินอนอยู่ข้าวแล้วสิ
ห้อย
นึ่งข้าวแรงเลย
นอนในท้อง
เมี่ยงเตาไผ่นะเอาไว้ยังในนี่
คำอยู่ เอาไว้เห็นยังไรเขาบอกว่าง สิมางอยู่ เอาให้แมวกันเขาก็ได้ มาถึงแม่มัน แล้วช่วยให้ไก่ โอ้ยเหนื่อยกันถ้านอนน่ะลงแน่ท้อง ถ้านั่งแล้วมันขึ้น นอนน่ะลงแน่
ได้สโลมนะ บ่แม่นแบบเดียวกับข่อยซื้อมานะบ่อะนะ
ได้เกี่ยวไหม
อันยังซื้อแนวไร ไผซื้อยาอัน ธาตุน้ำขาวมาให้นี่
หกปาน
ไผซื้อมา
หกปานแพงก็จะตายเนี่ยค่ะซื้อในไข่
เออ เท่าไหร่
เจ็ดสิบบาท แต่เก่ามีแต่หาสิบ
มันขึ้นแล้วอีหยังก็เงินค้ำก็ขึ้นหมดแล้ว
หกสิบนะแต่เก่านะหกสิบ
กล่องน้อยๆจักเท่าไรอยู่สวรรค์บ่ได้ฮู้ลืมละ
เมื่อย งานของค้าแล้วหอดผัดกิน
คืนได้กินแกงหน่อไม้ว้าเจ็บกระเพาะจนว่า ซื้อกินยาธาตุน้ำขาวแล้วไข้แน่
เพาะ นี่ คือปะทานน้ำขาวนะ นอนเหยียกแอวสินะ
ตู้เย็นบ่มีเฮาก็บ่ได้ใช้
มันแม่นสิรับได้เดียวนี้ มันเจ็บแอวนะ มันสิ
อันยังยังเคี่ยวหมากได้อยู่ติ เอาข้าวจีมาให้แม่เฒ่า
ได้ได้ มันอยากเชี่ยวเฮ้ย มันวันนี้สองคำสองคำหมดเลยบ่
มันบ่กัดปากติ
ปูนจางเฮ้ยสิกัดเหีย
เทิงเฮือนนั่นได้ปัดอยู่หรือว่าหกปันดง
โอ้ยเดือนละเถื่อ
ปา
เมื่อยเฮ้ย
อันนี้ก็หกปันดงบ่อนเรานอน
หกแล้ว ยังจะใส่ทงไว้เลยมั้ง
โธ่
ไม่ไม่แห้งจะไปจูดละ นะเสียจ้านะ หอยยุ่งยุ่งยางเลยจะไปจูดละ ใช้ทงว่าไปจูดจ้า ทงมันยาง มากินอันนั้นกินอันนี้ใช้ทงยาง สูดกินนม กินนมกินจู
ยังเจ้าอยากเข้าชะโลมอีกบ่
ฮะ สูดกินนมไว้ ให้ชื่อปูนแดงมาให้ ไปปักสองนะ ว่าแล้วเขากับเขาว่านนี่นะ โจะซะก่อน แล้วก็เขาว่านนี่ จะกินทองเราก็ได้เนาะ
โอ้ยบ่มีเวลาสิเว้าเถาะ
ไว้ลงหมดตลาด
บ่บ่บ่
นี่นี่ก็บ่มีเห็นนี่ค่ะ
คนผู้เดียวโง่พุ่นโง่พี่จักสิอันใดอันยา
ไว้ลงตลาดเลี้ยงง่ายนี่ให้กินได้ค่ะจ้ะ
เทื่อก็บ่กินเทื่อก็ซื้อเทื่อกินนำแล้วแล้วก็ลืมกินมาม่า มาม่าก็มันมีเซเว่นอ้าว
ใช่ได้ยอเฉลย
คะแนนมีเงินน่ะตัวบ่มีเงิน
พอได้เลยว่าเขาว่าโอ้ยกินลายมาบ้ากินแล้วก็กระดูกพลอยเขาว่า จะไพ่เลยว่า ได้หมอมมาดูคนเดียว ชุกินไรได้มาม่ากินไรกระดูกพลอยเขานะ อืม ไม่ใช่ว่าพวกทหารเหรอวะ
โอ้ยนอนอยู่เฮือนก็หูตายเลยเนาะ
ไม่ใช่ จักว่านี่เขาว่าดอกแม่นบ่แม่น
เออ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องในแม่เฒ่า
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อ เข้มแข็งอยู่ดีไม่แห้ง
เจ้าจักปีแล้วเว้าเลย
โอ้ย มันสิเข้าแปดสิบแหละ
โอ้ยตอนนั้นยังว่าเจ็ดสิบอยู่
ยี่สิบห้าบางหันไปหึงคนเลี้ยงอยากเข้าแปดสิบแล้วประจัก
ปาดเตอพูนบ่จึงฮอดอายุเจ้าของ เอาข้าวจีมาให้ยาย
ลองแปดสิบแล้ว พ่อเหมือนกันในพรได้ เขา
ข้าวจี
เขาไปเจ็บบ่ชอบ
ข้าวจีได้กิน กินได้อยู่ข้าวจีปะเต
ไม่กินบ่อยากอันนั้นนะใหญ่บ่อยาก มันกะจีใช้นมแล้วกิน
เราละลืม
บ่บากว่าจะได้กะจีปักเต จะว่าให้ช่องแหละ
อีชอง
ช่องใช้ก็บ่พอ
พาแผดอีชอง
อืมโอเค
พอใหญ่ก็บ่กินแล้วอ่ะมันคิว
บ่มัก
คอยเอาซื้อบ่หลายคอยไปต่อคิว
บ่มักโม มันบ่มักโมอันนี้ก็
ไปต่อคิวป้าคนหลายแฮง
อยากกินอันนะเฮ้ย
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานให้เจ้าเบิ่ง
เอ็งอยากกินข้าวต้มกันนะ ต้มใจหวานนะ เอ็งหมักอะไรข้าวต้มใจหวาน
มีมะเขือเรื่องน่ะ
เออใจหวาน อันใจนะบ่เอาใจใส่หมูนะ อันใจเค็มก็ใส่หมู บ่อยากใจเค็ม อันข้าอันข้าวต้มใจเลยอันใจหวานนะ
ใจหวานเป็นอะไร
มาซื้ออัน ทำเขาว่าข้าวต้มใจหวาน
มีหยังเอาใน
นี่บักถั่วเหลือง
ติ
อืม ถั่วเหลืองมันมีหมูได้
มีแต่บักถั่วเหลืองน่ะ
มันกะทิหวานๆนี่นะเขาใช้น้ำตาลเออ
บ่ มีแต่บักถั่วเหลืองนะ
เออ เรื่องของเขา
อืมมื้อหน้าสิห่อให้กินดอก
มันหัก มันหักหวานมันหักที่หวานหวาน
ได้ได้ข้าวใหม่ก่อน
เออ
สิสิซื้อบักถั่วเหลืองมาแต่ปากช่องสิห่อให้
อืมห่อให้กินเลย
สิห่อให้กิน
เขาก็ใส่ให้น้ำตาลหน่อยหนึ่งเขาก็ได้ น้ำตาลพอสีหวานหวานอันใจเข้มมันเขาใส่โม
เออ
เรียกซื้อนวลมาไทยมันจะซื้อมาให้เราได้
ใส่น้ำตาลใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
เขาเจียนดี เขาเจียนดีมันซื้อมาให้เราอันนะข้าวต้มใจหวานนะ
ห่อก็ได้
โมก็ได้บ่
มีเวลาสิห่อให้กินดอก
เออปวนเข้ากะ มาจากก่อนบ่มันเรื่องละมามาฝนบ่
มาแล้วก็มานึ่งมื้อหนึ่งจังมาป่นข้าว
บ่ได้มุนมุนได้มันเขาฝนบ่
เออ อัน
ตัวเรื่องนะ
นึ่ง มาแล้วก็มานึ่งนึ่งให้มันสุกให้มันใน แล้วก็มาคนคนบางคนก็ตำบางคนก็ เอามือซบใส่ถุงยางแล้วก็เอามือคั้นคั้นก็ได้คือกัน
มุนไอ้กินน่ะมุนมุนได้เหมือนเขาตำมาบ่
หมุน ตำเอา
เขาตำเขาอยาก
เอาคันเฮาสุกนะฮะเอามือขยี้ขยี้ก็ได้คือกัน
เขาอยากลายลายแล้วเขาตำเอา เขาอยากให้มันมุน เขาจะลายลาย ใช้เป็นเม็ดมันลายลาย
ไปปากช่องให้ซื้อมาให้ดอก
ใจใจหวานนะ นี่นะมาขายได้ผักซองก็ได้ ข้าวต้มขายละแปรปิ้งไก่
เจ้ายังเล่านิทานอันเจ้ายังเล่าพื้นจื่ออยู่เดี๋ยวนี้หรือว่าลืมล่ะ
พืชยัง
อ้าวพื้นสมัยตะกี้เด้ พื้นตอนแต่ เฮายังน้อยเจ้าเล่าสู่ฟังหั้นเด้
จักลืมเลย จักลืมยัง
ว้าว
ลืมยังลืมจ้ะ
ลืมไวลืมว่าแท้
ลืมแล้วขยับคิดบ่ออก
พื้นพี่ของก้อยอิหยังอะเด้
อืม มีพี่ของก้อยก็พี่ของก้อยเหรอ
ลืมแล้วบ่แหละหรือว่าแนวใด
น้องก็
นางคำกองคำแกงน่ะเด้
เออเพื่อนนางคำกองนั้น มาเสื่องมาในกอง เพื่อนนางคำกองนะก็ได้ อันอยากมากินหมด หงอยากลงมากินหมดคนในเมืองนะตายหมด หมดยังกับเจ้าพญา ให้อันเจาะกองใหญ่ๆ เอาผ้าขาวผ้าน้ำกับผ้าไหวนะฮัน ในกองให้นางขับกองให้กินนะฮัน กองกับใหญ่อีหลีเลย อยากไว้นะบัด อัน ไปต่อไก่ เจ้าพญานะ แม่น่ะเจ้าพญาไปต่อไก่ เข้าไปในหดบ่เห็น เห็นแต่เฮือนคนน่ะบ่เห็นคน นี่แต่กระดูกโลลักหลอนเนาะ จักกระดูกไปจังนอสัตว์ กระดูกยังกระดูกลักหลอนเว้ากัน เจ้าพญาน่ะไปต่อไก่ ขี่ม้าไปได้ ลงป่าแล้วไปตำใส่บ้านน่ะนะ ไปเลย โอ้ยอยากกินน้ำกินในนี่มัน ยาคู่ยาชากับบ่มีวัดกะห้าง ที่อยากลงมากินนะ แล้วก็ตีกองบาดนี้ ตีมากองตุ่ม ตุ่ม โอ้ยท่านไปฝากในกองค่ะ เหลือแต่ขน่อยผู้เดียวเลยแล้วมากินผู้ขาได้ว่าท่าน อยากมาเลยมากินผู้ขาได้ เหลือแต่ผู้ขาผู้เดียวแล้วขอเอาไว้ในกองเลยว่าท่าน ขอให้เว้นให้กายว่ามากินผู้ขาเด้อว่าท่าน คนแต่ว่าอยู่นี่ เอามีดแหกแหกกองนะ แหกก็ช่องเข้าไปเบิ่ง เห็นผ้าขาวผ้าฟ้าเห็นนางคำกอง โอ้ยจะมากินภูขาได้ว่าซั่น เมืองภูขาตายมาแล้วมีแต่กระดูกแล้วหลักหลอนนะ ยังอยากตายว่าซั่น โอ้ยตายแล้วอยากหุงมากินหมดว่าซั่น พอมาเสื่องไว้กองนี้ว่าซั่น จะเป็นคนหรือเป็นหยักว่าซั่น นางคำกองอะถาม เป็นคนอยู่แล้วว่าซั่น โอ้ยอยู่บ้านในเมืองได้ว่าซั่น คันเป็นคนก็เอาขน้อยไปอยู่นำแน่ว่าซั่น คันเป็นหยักก็บ่ไปได้ว่าซั่นย่านกินอีก จอกองของกวางเลย แห่ก็ ดึงแขนออกบาดนี้ พาเขาพาปลากัน กินยังบ่หมดนะ หลาย สิไปนะบาลีบ่ซั่น โอ้ยไปหั่นแหล้วบ่ไปอยู่อันนี้ก็อยากสิลงมากิน ขอเขาหน่อยไปแหน่ว่าซั่น ขอเขาหน่อยไปอยู่นำแหน่ ย่าเอ้ยว่าซั่น ไปไปมาขึ้นหลังม้านี่ โอ้ยสิบ่ตกซะบ่เนาะขึ้นหลังม้า ม้าคนจะโตเด็กปานนะ มันทอไก่นะกับอัน ลูกน้องเพิ่นลูกน้องก็มาตัวหนึ่งพันยาก็มาตัวหนึ่ง ขึ้นมาขึ้นมาเอาซะ โอ้ยขน้อยสิบ่ตกตายซะบ่ บ่ตกบ่ตกกอดแอวขอยเด้อเพิ่นน่ะ กอดแอวขอย กอดแอวขอยเด้อว่าซั่น แล่นไวแล้วอย่าตกตายว่าซั่นพ่อแม่ก็บ่มี คืน ที่อยากกินมาแล้วว่าซั่น ไปเมื่อ เอาเมื่ออยู่น้ำบาดนี่ เสียงรถนะใส
อ้าเว้านิทานอยู่ดีๆมันถ่วงเสียงรถเลย เว้านิทานอยู่ดีๆผู้ชุดแหละนิทานนะ
ยังยาวยาวแท้
ป้า
ให้พญาเมื่ออยู่น้ำเนี่ยว่ะ ขี่ลังมาเมื่อ
นิทานกับบ่ชุดเล่ากัน
งามงามนางคำกองนะ
ตายตาย
เอาเมื่อแล้วก็ให้อยู่วัน ห้องหนึ่ง คอยขาเบิง คอยให้ขาเบิง
ยายเผื่อเราจื้ออยู่บ่เนาะ
เอาเห็ดเมีย มาแล้วแล้วก็เอาเห็ดเมีย
เราตอน กระโพด
เป็นเมียหน่อยบ้าน จะจะเอาบ่
อืมไออีกแล้ว
เป็นเมียหน่อยเนี่ย เมียใหญ่ก็มี โอ้ยเมียใหญ่สิบ่หายบ่ด่าคอยบ่ เขาก็อยากได้แล้วค่ะ อย่างเมียอันใหญ่อันย่าหาย แต่ว่าเมียใหญ่อันย่าสิตีตีบ่ได้อะค่ะ ตีบ่ได้หายบ่ได้อยู่กับข่อย เอา เอาหลังมันอยู่แล้วเมียน้อยบ้าน มันนอนท่านเมียใหญ่ มันอยู่นั่งคำกองไปแล้วอยู่หอประสาท คนละหอประสาทนะ เป็นโมงอยู่ เพื่อนคนละหลัง มันนั่งคำกองกำลังหนึ่ง แล้วเมียใหญ่กำลังหนึ่ง เมียใหญ่ก็นั่งไอ้ขี้เคย ไม่ได้ลูกของเมียใหญ่ไม่ได้ลูก ว่าจะเอาแล้วเฮิงแล้วว่า จะไปอีกวัน จะไปคลองสร้างบ้าน ไปต่อสร้าง ให้ดูแลเบิ่งนางคำกองเลย บอกทั้งเมียใหญ่บอกทั้งคอย ถ้าเป็นอะไรมาตัดข้อเขาค่ะ เมียคือกัน เมียก็ตัดข้อคันบ่เบิ่งนางคำกอง ให้เบิ่งแท้ๆเวลาเราออกลูกออกเต่าอะค่ะ เวลาออกลูกเขาเบิ่งแท้ๆบ่ไผเสนาก็คือกันเด้อว่าซั่น บ่ให้ลำเอียงนางคำกองเด้อว่าซั่น ให้ลำเอียงนั้น ตัดข้อหมดว่าซั่น สัตว์ชื่อว่าซั่น ให้มันสัตว์ชื่อตายว่าซั่น ได้ได้ได้ไปยินมันจังได้มา ไปคลองสร้างเลย ไปกับอัน ปล่อยขามันแล้วพะนำ นางคำกองหังอยากไป ขน้อยมีทองแล้วว่าสัตว์ มีทองแล้วว่าสัตว์ ช่วงสองสามเดือนแล้ว จะไปก็ไม่จะไป ให้ไปเห็ดยังดอกว่าสัตว์ เอามาเอาต่อหน้า เห็ดก็มามาช่องหนากันว่าสัตว์ ให้ขน่อยได้ยินนำกัน สั่งแม่บาดสั่งแม่ใหญ่ บอกแม่ใหญ่บอกคอยบอกขา ให้เบิ่งนางคำกองแท้ๆมาขนาด นางคำกองเป็นนั่นเป็นนี่บอกเบิ่ง บอกคอยเวลาออกลูกให้พระเจ้าเบิ่งแท้ๆตักน้ำอาบหามน้ำหดให้ว่าสัตว์ อะไรอยู่พื้นอยู่ไผ่ ให้เบิ่งนางไอ้ขี้ก็ให้เบิ่ง บ่เบิ่งบ่ได้ ไหลออกนี่ต่อเมืองตะว่างมดสันขั้นบ่เบิ่งนางคำกอง ของคนมีบุญเลย นางคำกอง ด้อยด้อยด้อยคอยขาเพิ่นก็ได้ มันในลูกแล้วบ้านนี่ อ๋อ ก็เว้ากันแล้วบาดกับคอยขาพนังขี้ละ อย่าหานเห็ดพ่อ อาจจะมาตัดคอจะเฮาว่าฉัน ไปหาไว้เด้อมาหน่อยไปกันนะ ชื่อไว้คนน่ะ นางคำกองน่ะให้ไปไป เจ็บท้องแล้วบาดนางคำกองก็เจ็บท้อง ผู้เลนหามากระไร เอามาสามสี่โตก็เอา มันสิได้จากคนคนนะ เจ็บท้องไหห้องแล้วบาด ไหห้องท้องแตกแล้วก็ เอาแพร่มาตาไว้ บ่ให้เลียเบิง แม่ใหม่ไม่เมือนพันบ่ให้เลียเบิง เห็นเลือดเห็นยางแล้วมันที่เป็นวิ่งเป็นเวียนพอน่ะ ให้ห่อตาไว้ คอยขาหันแล้วให้โสม ออกแล้วผู้หนึ่ง ก็เชียงไห้อะแงกอะแงกอะแงกออกคน พันย่างเจ็บมาอีก เจ็บมาอีก ออกอีก หายอะแงกอะแงกอะแงกออกอีก ลูกสี่คนคือว่า ชาวจำปาสี่ตนสี่ตนไม่เลย เป็นดอกจำปาสี่ตน สี่คนลุงน้ำคำกองนะ แล้วก็ ให้อะแงกอะแงกออกหมดสี่ นี่คืออันแห่เฮือนออกแล้ว